อันยอง สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เข้าสู่ช่องโฟกัส อันยอง channel วันนี้กลับมากับเกมเด็กนรกอีกแล้วนะคะ วันนี้มา EP 2นั่นเองนะคะ ก็หลังจากห่างหายไปนานนะ ก็กลับมาลงอีกแล้วนะคะ โฟกัสอาจจะไม่ได้ลงเป๊ะทุกอาทิตย์นะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ มา อาจจะมีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะคะ เริ่มกันเลย ไม่รีรอและไม่รอช้าค่ะ มาแล้ว เด็กน้อย มึงอยู่ไส อยู่ไสล่ะน้อง อ๋อ พักผ่อนดูทีวีบนโซฟา โอ้ย บักห่าหัวมึงเอ้ยเนาะ บ่หลับเนาะ บ่หลับบ่นอน โอ้ย เป็นหยังเนี่ย อุ้ย กูปิดประตูไปเลยไม่ใช่หรอ ว่าไงลูก เออ หุบปากไป เหี้ย นอนเอาเอง กูไม่กล่อมหรอก มีอะไรไหม หาอะไรกิน มีขนมปังชีสไหม มีอยู่แล้วล่ะ คุณแม่ทำขนม ไหนขนมปังวะ อ๋อ <laughs> อันไหนดี โอ้ย ขนมปังติด วาง ชีส โอ้ วางชีส แฮม ในตู้เย็นแม่งมีแต่อะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ เราต้องทำให้มันดูดี เข้าใจไหม จริงๆ มันไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ แต่กูอยากทำไง โอ้ย มื้อนี้มีแต่ผักเนาะ แซ่บอีหลีเลยทีนี้ Let's go go lead ไป ว้าย เกิดอะไรขึ้น ว้าย ตู้เย็นกู โอ้ยเนาะ เอ้ยเนาะ มึงทำหยัง หวยเถอะ ของตาย อีหยังเนี่ย อีหยัง อีหยัง ไปทางไสล่ะนะ ไปทางไสล่ะอีหลา อ่ะ ทางนี้ตางตันอีกู ไปทางไสเรา ทำไมข้อความมันเด้งจังเลยวะเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ทางนี้ บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นทางนี้ โอ้ยเนาะ อะไรเนี่ย เราเข้ามาพักได้ยังไง อะไรวะ ไอ้หนุ่มขวด <laughs> ไอ้หนุ่มควงขวด เหี้ยอะไรเนี่ย นี่ โอ้ย มึงเป็นหยังเนี่ย มึงเป็นหยังนี่ มึงเป็นหยัง ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้วะ น่ากลัว เอ้ย ไม่น่ากลัวดิ <laughs> ดูมันดิ เหี้ย อ่ะ ป้อน ป้อน แดกไป โอ้ย ห่าหอย อย่ามายิ้มเจ้าเล่ห์จุกจิกจุกจิกแบบจังซี่ เข้าใจบ่ เปลี่ยนเสื้อเนาะ <laughs> ฉี่อะไรเนี่ย โอ้ย แล้วกูจะไปยังไง โอ้ โอ้ย บักห่าหัวมึงเอ้ย อิหยังเนี่ย บักห่า บักห่านี่ มึงทำอีหยังลงไป มึงรู้บ่เนี่ย มึงรู้บ่ อะไรล่ะเด็กน้อย อะไรอีกก็ไม่รู้ สวยเหอะ <laughs> น่ากลัวไว้เหี้ย ตัวอะไรวะ เอาตัวอะไรน้อง ตุ๊กตาแกะแน่เลย เอาปะ โอ้ยเนาะ ถ้าทุกคนจะอ่านนะคะ ถ้าทุกคนจะอ่านกดหยุดสต็อปไว้ได้เลยนะคะ อันนี้เราจะไม่หยุดนะคะ ไปเลย อุ้ย อะไรอ่ะ เอาแยะกู เฮ้ย อะไรเนี่ย อุ้ย CG แบบบึ้มมาก CG โอ้โห คนทำเกมนี่ต้องเก่งนะเนี่ย ว่าเนี่ย หุย เกินไป คนทำเกมก็เก่งนะเนี่ย คนทำเกมเขาเก่งมากเลยนะ CG แบบ โอ้ my god จะบ้า <laughs> จริงจริง เสียงโฟกัสอาจจะแหบนิดนึง เวอร์แต่ CG แบบ เอาอีก ตอนนี้เอาอีก อะไรเนี่ย โอ้ย ล็อกประตูมึงเนาะ แม่ ห้ามขึ้นไปชั้นบน คืออะไรเหรอ ห้ามขึ้นไปชั้นบน ก็ไปสิจ๊ะ จ๊ะเอ๋ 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 โอ้ย หัวหาหัวมึงเอ้ย อีห่า อีห่า จะบ้าตาย ข่อยบ่อยู่หรอกเนาะ อ๋อ ใครมันสวดอะไรซุบซิบซุบซิบวะ ปิดแม่งเลย ไผมันสวดอีหยังซุบซิบซุบซิบมารู้เนาะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเรามาโผล่ที่นี่ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เปิดประตู เปิดประตู ไอ้ห่าหัวมือ เอ้ย เอ้ย รีบเป็นไรเนี่ย รีบเป็นไร เฮ้ย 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 ไฟช็อตกูตายแล้วมั้ง โอ้โห โอ้ ลิฟต์พังแล้วมั้ง โอ้โห ไฟ ควันขึ้นเลย ไป ไหนกระต่ายสีขาวมึงวะ <coughs> ไผอ่ะ กระต่ายจังสีเหรอ เฮ้ย อ้าว ไอ้เด็กน้อย ไอ้เด็กน้อย เสร็จกูละ ไอ้เด็กน้อย มาฟังเสียงเพลงกันดีกว่า นี่อะไรอ่ะ มันน่ากลัวอย่างเงี้ย เฮ้ ดีดกีตาร์ได้ด้วยอ่ะ อันนี้ห้องใครเหรอ อันนี้ห้องใครอ่ะ อ๋อ มึงช่วยตามหาไอ้นี่หน่อยดิ โห มีแตงโมหนึ่งชิ้นเอาไปทำเหี้ยอะไรวะ อุ้ยเนาะ กูบ่มีเวลามาเล่นกับมึงเนาะ อีห่าหัวมึงเอ้ย มันอยู่ไหนวะ อุ้ย เล่นเพราะนะเนี่ย เล่นเพราะนะ กระเด็นออกเลยอะ น้องกระเด็นออกไปเหี้ย ตลกอะ ตลกน้องว่ะ เหี้ย เสียงแหบ มีเสลดอยู่ในคอนะทุกคน อาจจะมีไอๆ บ้างนิดหน่อย ไม่ต้องห่วงนะ บ่มีอิหยัง เอ้ย เอ้ย บ่มีอิหยังมาพังทลาย ความฮักของสองลงได้ นี่ <laughs> กูได้กุญแจแล้ว กูได้กุญแจแล้ว ว้ายว้ายว้าย กูได้กุญแจแล้ว อย่ามาทำหน้าตาจังซี่จังซ่อน เจ็บบ่ กูรู้สึกภูมิใจว่ะ <laughs> โอ้ย บักเห่า แย่ละ ไฟดับ โอ้ย บักห่าหัวมึงเอ้ย ตอนนี้ก็ยังไฟดับเนาะ อันนี้ไม่ใช่ ไฟดับแล้วเราต้องไปที่ไหนหรอคะ ไฮไฮ ไฮกา เราต้องไปที่ไหนหรอ โอเค ล็อกนะคะ ล็อกเหมือนกัน น่าจะต้องเดินตรงอย่างเดียวแหละเนาะ อันนะ ยังไง เจอละ เจอละ หยิบฟิวส์ ใครปิดประตู อีห่า ใครปิดประตูเนาะ ใครปิดประตู เดี๋ยวกูเอาไม้ถูพื้นฟาดแม่งเลย หยอกเล่น หยอกเล่น อันตรายมากกว่า นี่ไง แล้วไง ทำไงต่อ อ๋อ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย มีฟิวส์พอดี จัดไป อ่ะ ปิดหาพ่อมึงติ จังซั่นนะ อ้าว ขอบใจมาก พ่อมึงเหี้ย เด็กน้อย มึงมานี่ มึงมานี่ ไอเด็กน้อย มึงนี่ ไม่รู้เรื่องจริงๆ เอาแยะ เอาแยะ โอ้ ปิดหาพ่อมึงติ ปิด มานี่ มึงมานี่ มึงมานี่ โอ้ยนะ จะหารหัสจากไหนวะ โหลดดิ ห่วย ห้อง 17 อะไรอะ มึงอย่าร้องไห้ หุบปากไว้ ใจร้ายกับเด็กมากเลยอะ อุ๊ย อันนี้เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย น่ากลัวว่ะ 17 อะไรวะ 17 อะไรอะ <coughs> ย่อได้ไหม เปิดได้ไหม ไม่ได้ 4317 เหี้ย กูก็หามึงตั้งนาน 31 มานี่ มานี่ ทำร้ายเด็กชิบหายเลยกู กูทำร้ายเด็กอะ ขอโทษนะลูก อะไรเนี่ย อะไร ดอนลีฟ อะไรเนี่ย โอ้ยนะ มึงยิ่งน่ากลัวขึ้นแล้ว อีเด็กน้อย มึงเป็นอีหยังเนี่ย มึงเป็นอีหยัง เด็กน้อย มึงเป็นอีหยัง บ่มีอีหยัง เหี้ยอะไร เปิดดิ คืออะไร เฮ้ย ปิดเถอะแม่มึงตีอีห่าหัวมึงเอ้ย เอาใหม่ เร็ว พอไม่ดีเฮ้ย ก็จบไปแล้วนะคะกับ เกม อีเด็กนรกนั่นเองนะคะ วันนี้โฟกัสขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โฟกัสด้วยนะ มีต่อ EP 3 ค่ะ รออาทิตย์หน้าได้เลยนะ บ๊ายบาย